สวัสดีค่ะคุณผู้ชมคะยินดีต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านเข้าสู่ช่องขนมของเราอีกแล้วนะคะคุณผู้ชม วันนี้ป้าพรจะมีขนมนี่เลย ข้าวเหนียวแดง ข้าวเหนียวแดงแบบใหม่เลยนะคะคุณผู้ชมปกติแล้วนะคะ หรือคลิปก่อนคลิปป้าพรทำไป มันเป็นข้าวเหนียวแดงที่ใส่ถุงมานะคะถุงประมาณครึ่งกิโลอะไรอย่างเงี้ยนะคะก็คือแบบนั้น อันนี้ก็คือข้าวเหนียวแดงเหมือนกันนะคะข้าวเหนียวแดงอันนี้นะคะ เป็นแบบยุค ห้าจี ก็คือใส่แบบว่าแพ็กเกจเขาใส่แบบนี้มาเลยค่ะคุณผู้ชม นี่ แบบบีบใส่ปากเลยอะค่ะ กินไม่เลอะไม่เปื้อนมือด้วยนะคะ แล้วก็ข้าวเหนียวแดงนะ ถ้าป้าพรส่วนตัวป้าพรชอบแบบว่าให้มันมีความเป็นกรุบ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 นะคะ แล้วก็เอ่อจะบางคนเขาก็จะชอบแบบเอ่ออะไรนะหนึบๆนะคะ ไม่กรุบเป็นหนึบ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 ก็คือข้าวเหนียวจะสุกหน่อยนั่นเองนะคะ แต่ส่วนตัวแล้วชอบข้าวเหนียวที่ไม่สุกมากเกินไป เพราะมันจะมีความกรุบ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 อร่อยอะค่ะคุณผู้ชม ตอนนี้เจ้านี้เดี๋ยวเราจะเรามาลุ้นกันนะคะ ว่าจะเป็นกรุบกรุบหรือหนึบหนึบนะ <laughs> คุณผู้ชมอันนี้ได้มาจากสามชุกตลาดร้อยปีนะ ชื่อร้านขนมบ้านแม่อ้อยนะคะ โฆษณาให้เขาหน่อยไม่ได้สปอนเซอร์หรอก แต่ว่าขนมเขาอร่อยนะคะ ถ้าเกิดใครมาสามชุกตลาดร้อยปีนะคะ ลองมาซื้อดูเขาอยู่ซอยที่สองนะคะ ซอยที่สองตรงหัวซอยสองเลยนะคะ ใกล้ๆกับบะหมี่เอ่อบะหมี่แจ็คข้าวนะคะ หรือไม่ก็ถ้าเกิดใครมาแล้วหาไม่เจอจริงๆนะคะ ลองถามที่สามชุกตลาดร้อยปีนะคะ ก็จะมีคนรู้หมดเลยนะคะ โอเค คือบ้านร้านนี้ขายเป็นแบบขนมขนมไทยๆอะไรอย่างเงี้ยนะคะ มีหลายแบบหลายอย่างให้เลือกซื้อเลย กล่องละยี่สิบห้าบาททุกอย่างนะคะ คุณผู้ชม ก็เดี๋ยวเรามาชิมกันเลย ได้กี่อันเนี่ยสามห้าได้สิบอันนะคะ นี่ บีบบีบใส่ปากเลยค่ะ อืม อือหือคุณผู้ชม มันมีความกรึบอย่างที่ชอบเลยอะกรุบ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 อ่ะ อืมก็คนชอบแบบนี้ แต่บางคนก็ชอบหนึบหนึบนะข้าวเหนียวสุกหน่อยจะหนึบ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 อืมป้าพรชอบแบบนี้เลย หวานไม่มาก มันใช้ได้ อืมอร่อยอ่ะคุณผู้ชมส่วนตัวว่าอร่อยอ่ะ แต่คุณผู้ชมท่านใดที่มานะคะ อืม อยากจะมาแบบว่า ลองดูว่าอร่อยจริงไหมอ่ะ ไม่ต้องเชื่อป้าพรก็ได้ ซื้อไปเลย อืม ได้สิบ ได้สิบเอ่อสิบคำ <laughs> เรียกเป็นคำเลยด้วยกัน เพราะว่าถ้วยถ้วยหนึ่งเนี้ย มันจะพอดีคำเลยอ่ะ กินง่ายด้วยอ่ะ กินง่ายด้วยคุณผู้ชม ก็โอเค นี่คือข้าวเหนียวแดงยุค ห้าจี ที่แบบว่า แต่หลายที่อาจจะยังไม่ยังไม่ยังไม่ได้ทำแบบนี้นะ แต่ที่สามชุกตลาดร้อยปีมี อืม อร่อยด้วยอ่ะ ขอบอกว่าอร่อย ป้าพรชอบแบบนี้ นะคะ ก็ขอบคุณนะคะคุณผู้ชมที่เข้ามารับชมแล้วก็มา เอ่อ ชมป้าพรกินข้าวเหนียวแดงให้น้ำลายไหลไหมอะ <laughs> คุณผู้ชม ก็ขอบคุณนะคะ ทั้งเพื่อนเก่าและเพื่อนใหม่ เพื่อนใหม่ฝากกดติดตามช่องขนมให้เราด้วยนะคะ ส่วนเพื่อนเก่าก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะคะ คุณผู้ชม เอาไว้เจอกันกับป้าพรคลิปหน้าแล้วกันนะคะ คลิปนี้ต้องบ๊ายบาย สวัสดีค่ะ